สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Challenge ของเราวันที่ 5 นะคะ เป็น Day 5 แล้วใน Challenge เก็บศัพท์ 30 วันของเรานะคะ วันนี้พี่ไอชาก็มีเรื่องที่ได้แจ้งน้องๆไปใน Facebook นะคะ เกี่ยวกับคลิปภารกิจแรกของปีที่พี่ไอชาต้องลบนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ ซึ่งพี่ไอชามองว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เลยต้องลบในส่วนนั้นไป เพราะว่าจริงๆพี่ไอชาได้ไฟล์นั้นนะคะมาในเว็บไซต์อันหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ตอนแรกเข้าใจว่าสามารถที่จะนำมาเผยแพร่ได้เป็นเหมือนแนวข้อสอบที่ส่งต่อกันมาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาทราบนะคะว่ามันมีหนังสือมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขามีการจัดจำหน่ายอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเราไม่ควรจะนำข้อมูลตรงนั้นของเขามานะคะ เผยแพร่งั้นพี่ไอชาก็เลยลบคลิปไป แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำใหม่ ซึ่งขอโทษน้องๆที่แบบกำลังติวอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนจริงๆค่ะน้อง แล้วก็ขอบคุณที่เห็นใจแล้วก็เข้าใจว่าทำไมพี่ไอชาต้องทำแบบนี้เนาะ แล้วก็มันมี 21 คลิปนะน้องคิดดูพี่ไอชาก็เข้าใจว่าบางคนเสียดาย <laughs> ที่ไม่ได้ติวต่อแต่พี่ไอชาเองก็เสียดายที่ต้องลบแต่ก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาติวกันใน Challenge เก็บศัพท์ของเรา ตอนนี้นะคะน้องเราจะเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่เราจะทำนะคะ คือ Challenge เกี่ยวข้องกับ conversation ซึ่งพี่ไอชาเนี่ยก็จะโพสต์ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วนตัวการติวโจทย์ครบทุก part ที่พี่ไอชาจะทำให้ใหม่นะคะ แล้วแจกฟรีให้กับน้องทุกคน ตั้งใจไว้ว่าจะทำประมาณ 100 ข้อนะคะน้อง ดังนั้นจะเป็นไฟล์ข้อสอบเสมือนจริง 100 ข้อนะคะ ดังนั้นฝากน้องๆติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจพี่ไอชาให้รู้สึกว่าตอนนี้เราก็ดีแล้วนะคะ ที่ตัดสินใจแบบนี้ แล้วเราก็จะเดินต่อนะคะ พยายามจะเข้มแข็งแล้วก็เดินต่อไปนะคะ โอเค วันนี้ day 5 ของเราเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง day 5 นะคะ ของเรามีคำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะ เป็นคำศัพท์ที่จะต้องรู้เลยเนาะ เพราะว่ามีทั้งคำศัพท์สำนวนอะไรพวกนี้นะคะ แบบเป็นกลุ่มคำค่ะน้อง งั้นเราไปดูกันเลย คำที่หนึ่งค่ะน้อง คำว่า be a know it all ใครเป็นแบบนี้บ้าง be a know it all นะคะ know it all เหมือนว่ารู้ทุกอย่างใช่ไหม ดังนั้นคนที่เป็นอย่างเงี้ย หมายถึงคนที่ทำตัวเหมือนรู้ไปหมดทุกอย่างนะคะ ซึ่งบางครั้งเราไม่รู้น้องๆ เหมือนที่พี่ไอชาไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เราก็ไปหยิบมาใช้แบบนี้ ซึ่งจะระวังนะคะ มากกว่าเดิม ทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่างนะคะ be a know it all ต่อไป break the law ค่ะ break the law ทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎหมายนะคะ break the law ตอนนี้เราอยู่ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับ crimes หรืออาชญากรรมเป็นวันสุดท้ายน้องๆ พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนหมวดแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 5 นะคะ วันที่ 1 ถึง 5 เป็น crimes เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปเป็นอีกหมวดหนึ่งแล้ว คำถัดไปค่ะ คำว่า disappoint disappoint แปลว่าทำให้ผิดหวังนะคะ ต่อไป give a hand ไม่ได้แปลว่าให้มือนะคะ give a hand แต่แปลว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือ give a hand ต่อไป give the green light give the green light ให้ไฟเขียวในที่นี้หมายถึงว่าให้เริ่มทำได้นะคะ ให้ไฟเขียว ในที่นี้แปลว่าเริ่มได้นะคะ ต่อไป give up give up แปลว่ายอมแพ้นะคะ ยอมแพ้ คำถัดมาค่ะน้อง indicate indicate แปลว่าบ่งชี้นะคะ บ่งชี้ ชี้ให้เห็นว่าอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับคำว่า point out point out นะคะ ชี้ให้เห็น บ่งชี้ให้รู้นะคะ ถัดมา keep an eye on keep an eye on นะคะ แปลว่าจับตาดู จับตาดูเลยนะคะ keep an eye on you นะคะ จับตาดูคุณอยู่ ต่อไป provoke แปลว่ายั่วยุนะคะ provoke เป็นการ stimulate someone to react นะคะ เป็นการกระตุ้นยั่วยุนะคะ stimulate ต่อไป smell something fishy เมื่อวานเราพูดแล้วเนาะว่าอะไรที่มัน smell fishy แปลว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลนะคะ เป็นความรู้สึกนะคะ รู้สึกไม่ชอบมาพากลมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะคะ ดังนั้นข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 นะคะ มี 10 กลุ่มคำนะคะ มีทั้งคำแล้วก็กลุ่มคำอยู่ในนี้นะคะเนาะคำว่ากลุ่มคำคือ verb phrase อย่างนี้นะคะ เป็นกลุ่มคำกริยาเนาะ เวลาเราแปล กลุ่มคำกริยา เวลาใช้ต้องใช้ร่วมกันแบบนี้ถึงจะหมายความว่าทำผิดกฎหมาย break the law นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการใช้คำเหล่านี้ในบริบทกันนะคะเนาะว่ามันเป็นแบบไหนบ้างเนาะ แล้วก็วันนี้เรายังอยู่กับตัวละครสำคัญของเรานะคะ ก็คือ Detective Jack นั่นเองนะคะ เขาเปิดเรื่องมาให้เราใน day 1 และใน day 5 นะคะ เราก็จะจบเรื่องของนักสืบแจ็คของเรากัน ซึ่งนักสืบแจ็คครั้งที่ผ่านมาใน day 4 นะเกิดเรื่องไม่คาดคิดกับเขาจำได้ไหมเอ่ยนะคะ เป็นเรื่องที่เขาทำไมเลย ต้องไปจับผู้ร้ายที่ชื่อแอดัมแต่แอดัมเนี่ย commit suicide ได้มีการจำลงไปใน river กระโดดน้ำตายไปเลย ซึ่งผู้ร้ายเนี่ยเขาฆ่าตัวตายนะคะในตอนที่แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้จะมีเรื่องอะไรน่าสนใจต่อเกี่ยวกับ Detective Jack ค่ะ โอเค มา Detective Jack was known for his sharp instincts คำนี้เมื่อวานถ้าใครอยู่กับพี่ไอชาจะต้องจำได้แล้วนะ instincts แปลว่าสัญชาตญาณใช่ไหม เราบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีสัญชาตญาณทำไมเลย sharp นะคะ sharp แปลว่าชัดเจนมากนะคะ คือเฉียบคมมากนะคะ ดังนั้นเมื่อครั้งก่อนเนี่ยเราก็พูดว่าเขาเป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเนาะ ซึ่งในวันนี้เราก็บอกเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่เฉียบคมเฉียบแหลมนะคะ But some of his colleagues นะคะคำว่า colleagues แปลว่าเพื่อนร่วมงานน้องๆคำที่พี่ไอชาไฮไลท์จะเป็นคำที่หนูควรรู้เพิ่มนะคะ หนูก็จดไว้ได้เขาบอกว่าแต่เพื่อนของเขาเนี่ยเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ย thought แปลว่าคิดว่านะคะเป็นกริยาช่องที่2คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ a know it all he was a know it all แปลว่าคิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำตัวรู้ไปหมดทุกเรื่องอาจจะเพื่อนร่วมงานไม่ชอบเพราะว่าเราทำไมเลย อาจจะเก่งนะคะ This often disappointed them especially when he was right ทำให้ทำไมเลย เวลาที่แจ็คเนี่ยเขารู้เรื่องนู้นเรื่องเนี้ยทำให้คนพวกเนี้ยมักจะรู้สึกผิดหวังบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเมื่อตอนที่ทำไมเลย especially แปลว่าโดยเฉพาะเมื่อตอนที่แจ็คเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่ถูก เวลาที่แจ็คพูดอะไรถูก คนเหล่านี้ก็แบบอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย ตอบถูกอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คนอื่นอาจจะหมั่นไส้ทำนองนั้น One day นะคะ วันหนึ่ง Jack got a new case อันนี้เป็นกริยาช่องที่2 subject verb 2 นะคะ got Jack เนี่ยก็ได้คดีมาใหม่ The chief gave the green light to investigate a series of thefts that seem connected คำว่า the chief ในที่นี้หมายถึงหัวหน้านะคะ ไม่ใช่ chef นะน้องๆ chief นะคะสระ e นะคะแปลว่าหัวหน้า หัวหน้าของนักสืบแจ็คนะคะ ก็ได้ให้สัญญาณ gave the green light ก็คือบอกว่าให้เริ่มดำเนินการสืบสวนคดีอะไรเอ่ย Investigate นะคะ a series of thefts นะคะว่า thefts ในที่นี้หมายถึงการขโมยนะคะเราบอกว่าซึ่งมันดูทำไมเลย มีการเชื่อมโยงกัน seem connected นะคะการขโมยที่มันมีเชื่อมโยงกันหมายถึงว่ามันไม่ใช่การจารกรรมที่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่ว่ามันเป็นการจารกรรมนะคะขโมยนะคะต่างๆที่มันมีความเชื่อมโยงกัน เหมือนซีรีส์เรื่องลูแปงหรือเปล่า น้องๆมีใครดูลูแปงบ้าง พี่ไอชาชอบมากเลยแบบพวกสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Jack had a feeling something was off and could smell something fishy นะคะแจ็คเนี่ยก็รู้ทำไมเลย รู้เลยว่ามันจะต้องมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นนะคะ มันผิดปกติ smell something fishy ตรงนี้ Jack noticed นะคะ notice แปลว่าสังเกตเห็นนะคะ สังเกตเห็น สังเกตเห็นอะไรเอ่ย The theft always happened when a security guard named Tony was on duty. สังเกตเห็นว่าการขโมยนะคะ มันจะเกิดขึ้นเสมอคำว่า always นะคะ เมื่อไหร่เอ่ย เมื่อตอนที่พนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีชื่อว่าโทนี่นะคะ was on duty ก็คือกำลังปฏิบัติหน้าที่ เวลาที่เราใช้คำว่าฉันกำลังปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ มันก็สามารถจะใช้ verb to be บวก on duty แบบนี้ได้นะคะ หรือ on duty นะคะ แปลว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่นั่นเอง Jack decided to keep an eye on Tony without letting him know. Jack ก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะจับตาดูนะคะคำนี้เป็นคำที่เราได้จดไปแล้วนะ จับตาดูโทนี่เลย โดยไม่ให้เขารู้ตัวนะคะ without โดยปราศจากเนาะการทำให้เขารู้ตัว He didn't want to provoke him yet. เขายังไม่ต้องการที่จะไปกระตุ้นยั่วยุใช่ไหมคะคำว่า provoke คำนี้ให้เขารู้ตัว ดังนั้นก็ต้องค่อยๆสืบไป A week later ค่ะ พอผ่านไป1สัปดาห์ค่ะน้องๆ Jack's suspicions were confirmed นะคะคำว่า suspicions ก็คือความสงสัยที่เขามีการสงสัยว่าเฮ้ยคนที่ชื่อโทนี่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับการขโมย เพราะว่าคนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ตลอดเลยนะคะ เวลาที่มีการขโมยเกิดขึ้น ความสงสัยของเขาเนี่ยก็ได้รับทำไมเลย ยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เขาเนี่ย he caught คำว่า caught แปลว่าจับได้ค่ะน้อง มาจากคำว่า catch ใช่ไหม ซึ่งเราบอกว่า catch เนี่ยไม่ได้แปลว่าถึงอย่างเดียวแต่แปลว่าจับได้ด้วยนะคะเนาะจับได้ว่าโทนี่เนี่ย พยายามนะคะที่จะทำผิดกฎหมาย by stealing equipment โดยการทำไมเลย ขโมยอุปกรณ์นะคะ equipment คืออุปกรณ์จาก warehouse warehouse แปลว่าโกดังน้องๆ ว้าว จากขโมยสินค้านะคะ Tony confessed โทนี่ก็รับสารภาพคำว่า confessed confessed เราเคยเจอคำนี้แล้วว่าไหมน้องๆจ๋า but said a dangerous gang forced him to do it แต่เขาพูดว่ามีทำไมเลย มีแก๊งที่อันตรายมาก เป็นคน force เขา บังคับให้เขาเป็นผู้กระทำสิ่งนี้ The chief was ready to give up on the case เขาบอกว่าจริงๆ แล้วหัวหน้าเนี่ยค่ะก็พร้อมแล้วที่จะยอมแพ้หมายถึงว่าไม่อยากทำคดีนี้ต่อแล้วนะคะ was ready to give up on the case thinking it was a small problem นะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็แค่ปัญหาเล็กน้อยอะนะคะ ปล่อยผ่านไปเถอะหรือให้คนอื่นทำก็ได้อะไรทำนองนี้ But Jack's instincts indicated there was more to the story แต่แจ็คทำไมเลย มาอีกแล้วสัญชาตญาณของแจ็คเชื่อว่านะคะ มันชี้ให้เห็นว่า indicate ว่ามันต้องมีอะไรนอกเหนือจากนี้แน่เลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กหรอก He asked his colleague เขาก็เลยไปถามเพื่อนร่วมงานเจออีกแล้วคำนี้นะคะน้อง ชื่อว่าเจ้าหน้าที่เจน Officer Jane to give a hand นะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ with the investigation นะคะ ในการสืบสวนงั้นก็ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เจนนะคะ Officer Jane โอเค give a hand ก็คือการทำไมเลยขอความช่วยเหลือนะคะ การให้ความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ อย่างเช่น เวลาที่เราเจอตัวประโยคนึงนะคะคำว่า can you give me a hand นะคะ Can you give me a hand แปลว่าคุณเนี่ยช่วยฉันหน่อยได้ไหม Can you give me a hand มีความหมายเท่ากับ Can you help me <laughs> แต่ Can you help me ทำไมเลย ก็ตรงๆดีนะคะน้อง ก็ชัดเจนเลย ช่วยหน่อยได้ไหมกับ give me a hand นะคะ เหมือนกัน ก็ไปขอให้นักOfficer Jane เนี่ยช่วย โอเค ต่อมานะคะ They discovered the gang was planning a big heist คำว่า heist ใครเคยดู Money Heist บ้าง ใครเป็นสายนี้เหมือนพี่ไอชาบ้างแบบชอบแนวนี้ค่ะ แบบปล้นสอบสวนสืบสวนอะไรอย่างนี้นะคะคำว่าการปล้นนะคะคำว่า heist They discovered ก็คือพวกเขาค้นพบว่าแก๊งเนี้ยนะคะกำลังวางแผนการปล้นครั้งใหญ่ Jack and Jane set a trap with the local police to catch the gang in the act ทีนี้แจ็คและเจนทำอะไรเลยนะคะ เจ้าหน้าที่สองคนมาแล้วนะคะทำอะไรเอ่ยตรงนี้ แจ็คและเจนก็เลย set a trap นะคะ trap แปลว่ากับดักนะคะ ก็คือวางแผนกับดักไว้เลยนะคะ กับใครเอ่ย กับตำรวจในท้องถิ่นนะคะ เพื่อจับเพื่อรวบแก๊งนี้นะคะ ที่จะกระทำการสิ่งนี้ที่จะกระทำความผิดด้วยการปล้น ก็ทีนี้ก็นัดแนะนะคะ ร่วมมือกับตำรวจ local police ท้องถิ่นแล้วค่ะ set a trap trap แปลว่ากับดักแผนนะคะ โอเค On the night of the heist เมื่อถึงคืนวันที่เขาจะปล้นกันแล้วค่ะน้อง everything went as planned ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่วางแผนเลย ถ้าเราใช้โครงสร้างนี้ค่ะน้อง everything นะคะ ถ้าเราเป็นปัจจุบันเราต้องใช้ goes ถ้าเป็นอดีตใช้ went เพราะว่าคำว่า everything นะคะ เป็นเอกพจน์ น้องๆ ตัวนี้เป็นเอกพจน์นะคะ เป็นสรรพนามเอกพจน์ต้องใช้ verb 1 แบบนี้นะคะ ถ้าจะใช้กับปัจจุบัน ถ้าใช้กับอดีตก็คือ went everything went as planned ก็คือทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนเลยนะคะ The gang arrived แก๊งก็มาถึง and as soon as they started และเมื่อทันทีที่พวกเขาเริ่มทำการ heist ก็คือทำการปล้นนะคะ heist the police moved in ตำรวจก็บุกเข้าไปข้างในเลย แล้วก็รวบตัวนะคะ Jack's persistence paid off นะคะคำว่า paid off มาจาก pay off ไงน้องๆ แต่ถ้า paid off มันเป็นอดีตนะคะ เมื่อวานนี้เราเจอคำนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าได้รับในสิ่งที่ควรจะได้ เขาบอกว่าความทุ่มเทพยายามของแจ็คในท้ายที่สุดก็ได้ทำไมเลย ได้เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยจับผู้ร้ายได้ ความทุ่มเทพยายามเนี่ยมันไม่เสียเปล่านะคะ ความพยายามมันก็ paid off and the city was safe again แล้วเมืองนี้ก็กลับมาปลอดภัยอีกครั้ง even though นะคะ some thought Jack was a know-it-all แม้ว่า some นะคะ บางคนจะคิดว่า thought บางคนจะคิดว่าแจ็คเนี่ยเป็นคนที่รู้ไปเสียทุกเรื่องชอบแบบ act เป็นคนแบบรู้ไปหมด His ability to indicate when something was wrong and his refusal to give up saved the day แต่อะไรของเขาเลยความสามารถน้องๆ ability นะคะ ความสามารถของเขาในการระบุชี้ให้เห็นเวลาที่มันเกิดอะไรผิดปกตินะคะ when something was wrong และอะไรของเขาด้วย และการปฏิเสธที่จะยอมแพ้นะคะ save the day นะคะ save the day ก็คือว่าทำให้ ทุกคนปลอดภัยทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ มัน save the day อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า you save my day นะคะ แบบคุณทำให้วันของฉันเนี่ยดีขึ้นเลยนะคะ ถ้าเราพูดว่า you save my day นะคะ โอเค the chief หัวหน้าทำไมเลย impressed by Jack's work ก็รู้สึกนะคะ ประทับใจมากเลยจากการทำงานของคุณแจ็ค ก็เลย congratulated him and Jane ก็แสดงความยินดีนะคะ กับแจ็คและเจน for their dedication and teamwork ในการอุทิศตัวทุ่มเทนะคะ แล้วก็การทำงานประสานร่วมมือกัน งั้นคำว่า dedication แปลว่าการอุทิศตัวนะคะ การอุทิศตัว เสียสละ การเสียสละนะคะ ความเสียสละที่เขาเสียสละในการทำงาน แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะคะ การทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกันของเขาสองคนเนาะทำให้จับการปล้น heist ของแก๊งนี้ได้เนาะ ดังนั้นอันนี้ก็คือ happy ending นะคะของนักสืบแจ็คเนาะน้องเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เพื่อนร่วมงานที่อาจจะมองว่าเขาเป็น a know it all เป็นคนที่ทำไมเลยชอบรู้ไปเสียทุกเรื่อง แต่เขาก็เก่งจริงนะคะ แล้วเขาก็ช่วย save เมืองนี้นะคะไว้ ตอนนี้เราก็ติวจบแล้วนะคะน้องในส่วนนี้ ใครที่ดูมาโดยตลอดพี่ไอชาอยากให้พิมพ์ประโยคนึงให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าได้กำลังใจดีๆนะคะ จากทุกคนทำให้มีแรงที่จะทำคลิปต่อแล้วก็ทำไฟล์นะคะน้องมากมายเลยนะคะ โปรเจกต์มากมายนะคะ เวลาน้อยนิด ดังนั้นเดี๋ยวขอประโยคนี้ค่ะน้อง you make my day you make my day นะคะ แล้วก็ขอหน้าอมยิ้มสักหนึ่งอันนะคะ อุ๊ย อันนี้ไม่น่ารักเลยขอใหม่นะคะ หน้าอมยิ้มนะคะ บอกว่า โอเคค่ะ you make my day นะคะ เป็นประโยคที่เราบอกให้เราให้รู้ว่าคุณช่วยทำให้วันของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะทำให้เรามีความสุขในวันนี้อะไรเงี้ย you make my day นะคะ เราอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ แต่เพราะว่ายังมีคนที่ให้กำลังใจเราอยู่เราเลยรู้สึกว่าเราจะยังคงอยากจะก้าวต่อไปนะคะโอเค you make my day thank you so much ทีนี้เราไปทบทวนกันอีกนิดนะคะ ก่อนจะจบคลิปค่ะ คำที่หนึ่งเลยนะคะ วันนี้ day 5 ของเรา be a know-it-all be a know-it-all ทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่าง 2. Break the law break the law ทำผิดกฎหมาย 3. Disappoint disappoint ทำให้ผิดหวัง 4. Give a hand give a hand ช่วยเหลือนะคะ 5 Give the green light. Give the green light ให้ไฟเขียวเริ่มได้ 6. Give up. Give up ยอมแพ้ 7. Indicate. Indicate บ่งชี้ 8. Keep an eye on. Keep an eye on จับตาดู 9. Provoke. Provoke ยั่วยุกระตุ้น 10 นะคะคำสุดท้าย Smell something fishy. Smell something fishy รู้สึกไม่ชอบมาพากลแปลกๆนะคะ โอเค ตอนนี้จบแล้วค่ะ พี่ไอชาจะ keep an eye on you นะคะ จะจับตาดูน้องๆนะว่ามาติวกันหรือเปล่า หรือทิ้งพี่ไอชาให้ติวคนเดียวนะคะ ในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย แล้วเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ